สวัสดีครับ วันนี้มาให้ความรู้ในเรื่องของขลุ่ยนะครับ ก็ไม่เสียเวลานะครับ ขลุ่ยลักษณะอย่างนี้เราก็จะเรียกกันว่า recorder ใช่ไหมครับ recorder เนี่ยก็คือเป็นขลุ่ยสากล ซึ่งเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นร้อยร้อยปีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็เป็นขลุ่ยสามท่อนนะครับ นี่คือขลุ่ย recorder นะครับ เป็นขลุ่ยสามท่อน ก็คนไทยก็มาแอบอ้างว่าสร้างขลุ่ยสามท่อนนะครับ ก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับ แต่ที่ผมจะรีวิววันนี้คือขลุ่ย recorder เนี่ย หลาย ๆ โรงเรียนก็จะใช้ขลุ่ย recorder สอนเด็กนักเรียน เพราะว่าอย่างน้อยมาตรฐานของเสียง ซึ่งมันทำโดยโรงงานเนี่ย ก็จะเสียงจะค่อนข้างจะตรงกว่าขลุ่ยที่คนไทยทำก็คือใช้มือทำทีละเรานะครับ เสียงอาจจะไม่ตรงไม่ตรงกันเท่าไหร่ ฉะนั้นวันนี้ที่ผมเอา recorder มาโชว์เนี่ยก็เพื่อจะให้รู้ผลิตภัณฑ์ใหม่ของผม ผมได้สร้าง วีคอร์เดอร์ ขึ้นมา วีคอร์เดอร์ หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ วีคอร์เดอร์ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ ปากเหมือนกันเลยนะครับ แต่ตัวเราขลุ่ยไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ จะเห็นว่าลักษณะของ วีคอร์เดอร์ เนี่ยจะไม่เหมือน recorder ที่เห็นได้ชัดคือเนื้อเสียงจะโตกว่า แล้วก็เป่าได้สูงกว่า ง่ายกว่า แล้วก็ประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือ นิ้วของ วีคอร์เดอร์ เนี่ยจะไม่เหมือนนิ้วของ recorder โดยเฉพาะตัวโดที่สองนะครับ ซึ่ง recorder ในเวลาเป่าโดเนี่ยจะเหมือนกับแซกโซโฟน แต่ วีคอร์เดอร์ เนี่ยจับแล้วจะเหมือนขลุ่ยไทยหรือฟลุตนะครับ ฉะนั้นมันก็สามารถสร้าง character หรือสร้างให้คนไทยหรือเด็กไทยเล่นได้ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะครับ จะเห็นว่า recorder เนี่ยจะมีคีย์จำกัด แต่ผมสร้าง วีคอร์เดอร์ มามีทุกคีย์นะครับ เหมาะสำหรับเด็กอนุบาลก็เล่นได้นะครับ เด็กโตก็เล่นได้ เพราะสามารถสร้างคีย์ได้หมด แล้วก็สามารถสร้างคีย์เสียงไทยได้ด้วย ด้วยเป็น recorder นะครับ อันนี้เสียงก็ลองดูนะครับว่าจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อย่าง recorder ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าใน octave ต่ำเราก็จะเป่ากันได้ไม่ไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมฮะลักษณะของโด recorder จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่พอ octave สองมักจะค่อนข้างจะมีปัญหานะครับนะฮะขึ้นขึ้นขึ้นไม่ได้ครับ คือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เรามาดู recorder บ้างนะครับ เห็นไหมโดจะเป็นนิ้วลักษณะของฟลุตขึ้นสูงได้สบายเห็นไหมก็พูดง่ายๆว่าสามารถเล่นขึ้นสูงได้อย่างง่ายๆ ง่ายกว่า recorder นะครับ แล้วนิ้วเป็นระบบเสียงไทย แล้วมีมาตรฐาน intonation ครบนะครับ ซึ่งผมทำไว้หลายอย่าง แม้กระทั่ง recorder Vasu ก็ยังทำเห็นไหมครับ ฉะนั้น recorder ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนคีย์ได้สองคีย์นะครับสำหรับพวก Advanced ขึ้นไปเก่งๆแล้วนะครับ เนื้อเสียง แต่ว่าเนื้อเสียงจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าลักษณะของ กำพวดหรือว่าปากต้นกำเนิดเสียงเป็นลักษณะนี้เสียงจะค่อนข้างจะแบนบางนะครับ ไม่เหมือนกับขลุ่ยไทยนะครับ แล้วกลับมาดูนะครับ อย่างสมมุติว่า วีคอร์เดอร์วาซูอันนี้เทียบกับ วาซูอันนี้นะครับ อันนี้ก็วาซูแต่เป็นวาซูอันนี้ก็จะเห็นว่าเนื้อเสียงจะคนละอย่างกันเลยนะครับ เนื้อนี้จะหนากว่าเยอะนะครับ อันนี้เป็นวาซู นะครับทำจากทองเหลืองนะครับ จริงๆเราทำจากวัสดุหลายอย่างมากนะครับทำได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้สแตนเลสหรือเป็นอลูมิเนียม หรือเป็น ทองเหลืองพลาสติก นะครับ จริงๆวัสดุของการทำขลุ่ยเนี่ย มันไม่ได้ค่อยเกี่ยวกับเรื่องเสียงดีไม่ดีนะครับ เพราะว่าวัสดุไม่ได้เป็นตัวกำเนิดเสียง วัสดุเป็นตัวแค่ห่อหุ้มลมเท่านั้นเองนะครับ ก็อย่าให้พวกช่างขลุ่ยมันมาหลอกกันนะครับ ว่าไม้นู้นเสียงหวานไม้นี้เสียงดีนั่นคือหลอกลวงนั่นคือลวงโลกนะครับไหนๆก็พูดเรื่องวาซูแล้วพูดสักนิดนึง ขลุ่ยวาซูเนี่ยจริงๆแล้วทุกคนก็ถามว่าทำไมตั้งชื่อขลุ่ยวาซู วาซูก็ชื่อของผมคือวสุนะครับ ลักษณะของการทำวาซูเนี่ยจะมีสองแบบเห็นชัดๆนะครับ นะฮะ แบบนี้ลักษณะคือปิดภายนอก ถ้าผมจะใช้ชุดนี้ ผมก็ปิดด้านนี้ โดยสวมปลอกด้านนอกได้เลย ชุดที่เปิดเอาไว้ก็จะได้ใช้ อันนี้คือขลุ่ยวาซูปลอกนอกนะครับ อันนี้คือขลุ่ยวาซูปลอกใน ถูกปิดจากภายในนะครับ ก็มีบรรดาพวกช่างกลึงเหล็กเจ๊กขายคอมนะครับ พวกที่จะ คือไม่มีความรู้ทางดนตรีเลยครับ แต่เก่งในเรื่องการตีฝีปากเล่าเรื่องเท็จใส่เรื่องใส่ร้ายคนนะครับ ก็จะรวมกลุ่มกันที่ผมเรียกกันว่ากลุ่มสามท่อนลวงโลกนะครับ ก็รวมกลุ่มกันเรียกขลุ่ยวาซูผมว่าซาวูมั่งเปรียบเทียบเป็นสัตว์ต่างๆนานา ซึ่งผมผมไม่ถือสานะครับ ผมรู้สึกสบายดี เพราะยิ่งยิ่งว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวผมก็ได้เงินใช้นะครับ ก็อยากให้ว่าเยอะๆครับว่ากันเยอะๆทุกคนนะครับ ไม่เป็นไรครับ หลักฐานมีครบหมดทุกคน แม้กระทั่งขลุ่ยวาซูเนี่ยครับ ไอ้เจ๊กกึงเหล็ก ก็เอาไปถอด เอาไปประกอบ เอาไปทำใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขลุ่ยทูเวย์หรือวาซู ต้องต้องบอกล่วงหน้าเลยนะครับ ก็ก็เตรียมเตรียมเอาไว้นะครับ เพราะว่าโทษค่อนข้างรุนแรงนะครับ รุนแรง อาจจะต้องขายเครื่องกลึงกันเลยนะครับนะครับ ขายขลุ่ยมาได้เท่าไหร่หลอกคนขายมาได้เท่าไหร่ก็คงจะต้องเตรียมตัวนะครับ บอกไว้ตรงนี้เลยว่าคือหลักล้านนะครับ เตรียมตัวไว้นะครับสำหรับผู้ที่ละเมิดลอกเลียนแบบตัดต่อแต่งเติมนะครับ มีความผิดทางอาญากฎหมายสิทธิบัตรนะครับรออีกนิดเดียวนะครับ รออีกนิดเดียวไม่ต้องกลัวครับ ได้ใช้แน่แล้วก็ไอ้เรื่องหมิ่นประมาทที่ทำกันไว้เยอะนะครับ อันนี้ผมจะกลับมาดูทำให้ดูง่ายๆนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างขลุ่ยนี่ก็คือขลุ่ยพื้นฐานธรรมดาที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ หลายคนก็จะรู้ มันจะต่างกับขลุ่ยทั่วๆไปที่มันมันใช้ไม่ได้อะเนี่ยอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าขลุ่ยใครนะฮะมันใช้ไม่ได้คีย์เดียวกันหรือเปล่าไม่ทราบ โอเคคีย์เดียวกันอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วลักษณะของการเจาะรูจะเห็นเลยว่าการเจาะรูของผมนี่จะเป็นแบบนี้ แต่การเจาะของพวกค่ายลวงโลกจะเจาะแบบนี้ ลองไปเช็คดูนะครับอินโนไม่มีโดยเฉพาะ F sharp สองเนี่ยดูนะครับ นะครับแต่ถ้าเป็นพวกค่ายขลุ่ยลวงโลกเสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ เสียงที่ถูกต้องต้องเป็นเสียงนี้ นะครับฉะนั้นพวกขลุ่ยไม่ว่าจะเป็นสามท่อนลวงโลกหรือขลุ่ยลักษณะที่เจาะแบบนี้ลองดูนะครับใครมีขลุ่ยที่ลักษณะเจาะแบบนี้มันมาจากพวกกลุ่มลวงโลกคือพวกนี้ไม่มีความรู้ดนตรีเลยนะครับ มีแต่ความรู้ปากดีนะครับอันนี้เรื่องของเขานะครับเพราะวันนี้ผมจะแนะนำเรื่อง วีคอร์เดอร์ นะครับแล้วก็ ในเรื่องของ อืม วาซูนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ฉะนั้นใครสงสัยเรื่องขลุ่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น two way วีคอร์เดอร์ โมมานะครับเรื่องขลุ่ยเนี่ยต้องมาคุยกับเราต้องบอกเลยนะครับตอนนี้เพราะว่าผมพัฒนาไปไกลนะครับแล้วหลายช่างก็ชอบชอบมักจะใช้คำว่าวิจัยนะครับการวิจัยเนี่ยมันต้องต้องมีสมมติฐานมีการตั้งมีกระบวนการวิจัยนะครับไม่ใช่เจาะลองผิดลองถูกแล้วก็พูดให้สวยหรูว่าวิจัยวิจัยนั่นคือวิจัยลวงโลกอีกเหมือนกันนะครับระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะช่วงนี้อะไรก็ลวงโลกเยอะมากโดยเฉพาะช่างขลุ่ย หรือไอ้พวกคนขายขลุ่ยที่หลอกลวงกันเยอะๆนะครับฉะนั้นเรื่องขลุ่ยเนี่ยถ้าไว้ใจผมลองโทรมาคุยลองโทรมาปรึกษาผมยินดีให้คำให้คำตอบทุกคำตอบที่คุณสงสัย นะครับ ฟังก่อนนะครับก่อนที่จะไปเชื่อใครนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับขลุ่ยมีเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ